What's your name? Your name, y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 our name.
Ovuvue vue vue, onye tue nwe vue, ugbem ugbem osas, vue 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 gbem osas.
มีเอา
ฟรีฟาร์มครับอ้ายฟรีฟาร์มครับอ้าย
ฟรีฟาร์ม ผมไปปั๊มน้ำมัน
ก็ไม่มี
มีลงนู่นที่หนึ่งมาร์คสามไม่นัด
ซ้ายมือก็มี
มาร์ค
เฮ้ยฟรีฟาร์มเหรอพี่
สองตัว
ใช้มือสองโต
อันวาเล่นปืนอะไร
ผมถือมินิอยู่พี่ตอนนี้ เป็นแนว scope ไหม
เอา
เอาอะไร คูณแปด
ในคูณแปด
อยู่ในวงเสย
เมืองข้างๆไหมตัว
แถวไหนพี่ฟิว
ไอพีไฟ
ใช่
คูณหกเหลือนะใครเอาบ้าง
เอ้า
เอา ไปกันตา
คุณหกอยู่ไหนเนาะ
อยู่ที่ผมเลยครับพี่จา
กำลังไป
เจอ red dot บ้างไหม
ไม่เจอเลยพี่
เนี่ยไม่มี red dot
มีแต่หัวโลเอาปะ
มาไปเลยเดี๋ยวไปเอา
มาไว้แล้วครับ นี่นี่นี่เลดดัด
เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นพี่ชาย พี่จะแปดสี่โฟแบบนี้ไม่ได้นะ
นี่ไง red dot red dot ที่แดง
ครับเดี๋ยวไปเอา
เก็บไว้ให้เลยเก็บไว้ให้ ไป หา
ไปไหนต่อครับไปไหนต่อครับ
เหยื่อนี่ว่า ไง
เอลอาซาฮาเดินทางไปกันต่อ
แม็กดำนะ
เฮ้ย airdrop ตกใกล้ๆไปแล้วผม ไปเอา airdrop ดีกว่า
อย่าทำอย่างนั้นเบนซ์อย่าทำอย่างนั้น
อย่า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 
อย่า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 
อย่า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 
โอ้ไม่ใกล้เลยนะ โคตรไกล
อุ้ยใกล้ๆไม่ไกล นี่ถือว่าใกล้สำหรับผมเลยนี่
ระวังเองจะเหมือนพี่แดนนะ
<laughs>
พี่แดนแกชอบนั่งแหละไอ้ดอป
ระวังแตกนะจ๊ะ ระวังแตกนะจ๊ะ
นี่ ผมฝากเก็บชิปผมด้วยนะ
อะไรเนาะ
ได้เดี๋ยวพี่เก็บไปทิ้งให้น้อง
red dot เนี่ยพี่
โอ้โห
มังเหลืองมังเหลือง red dot
มีคนเหรอพี่ฟิว
มีคนในเมืองนั่นแหละ
ไม่มีไม่เห็นใครเลยเนี่ย
สองตัวมี หาดูสองหาดู ลงสองคนอ่ะ ฟูเกียร์แล้วตอนนี้
รถจอดอยู่
ต้องหาดีๆ
ตึก ตึกนี้ประตูเปิด
แถวนี้แหละ
นี่มันจะไม่ยิงผมนี่
นี่นี่นี่วิ่งอยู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 ่
มาร์คส้มมาเหรอ
เข้านี่แหละมักส้มมักส้มเข้ามักส้มนี่แหละ
มีกี่ตัว
เห็นตัวเดียวชุดมหาเทพ
ชุดเลยชุดมหาเทพ
ชุดเด็กใหม่ครับพี่
หายละ ชุดนี้อันตรายอยู่เนาะ
ไปไหนแล้ววะ
แฟร์กันนะ
นายวิ่งเข้าตึกนี่แหละ
โอ้ไปแล้ว
ไหน
หน้าพี่เหรอ
ไม่ได้ยินเสียงรถเลยเอาไม่ไม่ไม่เห็นเสียงไม่เห็นรถ
เอาไป เอารถไปแล้ว
อ๋อนี่นี่นี่
มันน่าจะมาไอดอป
โอ้ยรถความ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 ความหาเบนซ์ความปะ
มันจะไปไอดอปมันจะไปไอดอปผมรอยิงฟรีอยู่
เวนกูวิ่งมาตั้งไกล
อยู่อยู่บนข้างล่างเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ เจ็บเจ็บเจ็บแห้งเจ็บแห้งเจ็บแห้ง เจ็บจัด
ต้อง
โอ้ย
หิน
แม่
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
หันหันมาแบบ หัวล้วน
กำลังไหลเข้าไป
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
มาร์กเหลืองเลย
ๆอยู่ในสโมกหรือไม่ในสโมกเลย
นี่สมมติ
สองตัวสองตัวเพื่อนมันน็อกแล้วตัวหนึ่งพี่ฟิวยิง
ตายตาย
สวยหมดหมดหมด
กูเกือบตายเวน เฮ้ย ซีโฟใครอ่ะ พี่ฟิวมันแปดซีโฟ
หัวพี่หัวพี่
ซีโฟ อ๋อมันคือการ แตก
การหลอก
ยังไม่แตกนี่หว่า
มันคือการหลอกอ๋อชาปนกิจเหรอ
ใช่
ชาปนกิจศพเหรอ
แม็กเทพเหลือนะครับ ล่ะ
อุ้ย
มีฟูเกียร์จ้า
เก็บมาแม่งโคตรฟู
เอา เนี่ย
ของฟูจัด
มาหาที่เล่นกลางวงเลยปะ ปึ๊บโอ้โหบ้านนี้สวยเลยเนี่ย
เอา
รถปะ รถไม่เออ ไอ้ดอกมันเก็บไปยังอ่ะ
ผมเก็บไปแล้วครับ
อ๋อ
ได้ เอ็ม เค สิบสี่
มีเมืองมา
มันปลดไปแล้วพี่ปลดไปแล้ว นู่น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 ข้างหน้านู่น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  โกดังโกดังโกดัง เฮ้ยมันลงตรงนี้ป่ะมาเขียวมาเขียว ข้างหน้าด้วย มันลงบ้านเนี่ยมันลงบ้านเนี่ย
ร้อยดอก ลง บ้านหลังนี้
บ้านมาเขียวมาเหลืองไงเว้ย
เออ
ตกบนหลังคาปั๊มบี้
ใช่
ไม่ใช่ <laughs>
ไม่กะให้บอกพี่ฟิวแล้วพี่ฟิวออกไปเลยไงเสียดายพวกเนี้ย แล้วพี่เข้าไปเก็บเองไง
มีโดดร่มนะ ตัวหนึ่ง
ยาก
ตัวหนึ่งฝั่งโน้น
อืม
น่าจะลงโกดังนี่ไม่ไม่โกดังนี้ก็มาร์คเนี่ย อ่ะมันเหลือมันจะลงนี่ป่ะพี่มาร์คฟ้าเอ้ยมาร์คเขียว
เอ้ย ไม่เองเลยวะ <laughs>
<laughs> ถ้ากล่องมันทับนี่มันจะน็อกเอาพี่
จะเหลือละ
เหลืออะไรจ๊ะ
เอ้ยจริงเหรอน็อกจริงเหรอ
น็อกดิ
ดีๆนะ
พี่ก็ศูนย์ว่ะ
เล่นนะพี่เล่นไหมเล่นไหม
เองเล่นเลย
จัดไป
หาแบริวไม่เจอเลยอ่ะ
ใครเจออ่ะ
นี่อักนี่พี่
อ่ะ โอเค ดีเลย
มีรถมามีรถมา
ฮะมาหน้าพี่เหรอ
ปะมาใช่ใช่นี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 ่อยู่หน้าพี่เลย
กำลังขึ้นไปพี่
มาหาเรา
โอเค
ไม่ว่ะ
ไม่หรอก
ไม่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 
ฝากเอ็ม เค Auto รอแล้วนะเนี่ย
มันชนบ้านนี้ มันชนบ้านนี้
อ๋อชวนบ้านมาร์คเหลืองใช่ไหม อ๋อบ้านนั้น
ตัวเดียวด้วยว่ะไปไหม
เราไปกดเราไปกดมันได้นะพี่
มา
มันมันเป็นเนิน
ไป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 
มันเป็นมันเป็นหน้าผาตรงนั้นนะ
ตัวเดียวเลย
มาไปปะ มานะ มา มาพี่ให้อภัยแล้วน้องมา ขึ้นรถเลย มา มา
<laughs>
พี่ให้อภัยแล้วน้อง
เยี่ยมหายป่ะ
โอเคน้องพี่ขอโทษ
คุยกับเมียอยู่หรือเปล่า
น่าจะช็อกเลยนะ บ้านหลังไหน
มาพี่เลยมาน้ำเงินเลย
มันมาร์คน้ำเงินพี่
ใส่เด้อ
แต่วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งไปบ้านยาวแล้ว
อ่าอ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งเข้าบ้านยาวแล้ว
บ้านบ้านนี้มี
นี่ไง
เออหมดแล้วมันล้มอยู่
ตายเหี้ย
ตายไหม
น็อกน็อกน็อก
เหมือนมีอีกตัวนะอยู่หลังคา
เนี่ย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  ตาย
เรียบร้อย
โอ้โหผมไม่ได้ล้านพี่ผมไม่ได้ล้าน <laughs>
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
พี่อย่าโดดเด้อเจ้าอย่าโดดเด้อมันบ่กลางลม
นี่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 มันมันเล็งเราอยู่นี่
ไหนไหน
กูตัดยางเลยแล้วนี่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 เด็กแว้น
โอ้ยิงพี่แล้ววะ ชิบหาย
เจ็บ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 มาใส่เจ็บ
บนบ้านนี้เลยหน้าต่าง ของเพียบเลยนะศพเนี่ย นิดเดียวอ่ะ
เปรียบไปดีของเต็มเลย
เฮ้ยใครอีกวะ
เขาตรงข้ามปะ
นุ่มเขาน้อง
ไกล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 
โกดังมันบวกกันอยู่พี่โกดังมาร์คส้มอะ
เอามาแล้วเหรออันวา
ใช่ลูกลูกตื่นเมื่อกี้ลูกเก็บฉี่
ไกลๆยิงมาโกดัง โกดังนี้ยิงมา
มีดรอปลงอ่ะ
พี่แดนในดอกลงหลวพี่แดนเลย
โห
เออ
วงต้องไปแล้วว่ะ
มึงเหนื่อยไหมกูเหนื่อยกับมึงมากเลย เที่ยวลงไงวะเนี่ย ยิงยิงให้หน่อยพี่ยิงให้หน่อย
เหี้ยวงต้องไปเรามีรถปะ
ไหนวะไปกันไปกัน
เนี่ยรถรถตู้
เฮ้ย
เออรถผมขับมา
อย่า
โอเค อยู่ตรงไหน
จะมีรถหลังบ้านอยู่พี่
ขึ้นมาครับ มาปะ
ไปพี่ไปไปไป อุ้ย ทางลงน่ากลัวยังเลย
ต้องหาที่เล่น
อย่าโดดนะ
ฮัลโหล
อย่าโดดนะ
พี่คันเทพน้อง
ตรงนี้ก่อนได้ปะ
โอ้ย
เอาดิ
ไป
มาร์คส้มมีนะมาร์คส้มมีนะ
เอ๊ะ
เนี่ยเสียงรถมอเตอร์ไซค์
เนี่ยมันมูฟออกมันมูฟออก
อุ้ย พี่ฟิวก็เอาเกิน
จอดจอด
ขึ้นมาแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ ไหนยิงกูวะ
โดนกดมันโดนเอ้ยเนี่ยพี่พี่ไอ้พี่แดนสองตัว
เฮ้ย ทำไมได้ยินเสียงหลังวะพี่
ตรงไหนตรงไหน
มาร์คมาร์คมาเขียวพี่มาเขียวอยู่มุมมาร์คเขียวเลยสองตัว
เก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 
เหี้ยข้างหลังยิงกูวะ
ผมไปไม่ได้วะ ผมฉีกก่อนผมฉีกให้ผมฉีกให้
เออนั่นแหละ แม่งเอ้ย
เฮ้ยบน ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามี หน้าผมเลย
ไม่เห็นนะ พี่ดูอยู่
ฝั่งตรงข้ามมีวะ
มาร์คส้มมีนะพี่ตัวหนึ่งมันทิ้งเพื่อนมันไว้
โอ้อยู่หลังคามันมัน ใช่ไหมวะ
อะไร
นี่ไง นี่ไง
น็อกไหมพี่
หลังมาหลังมาหลังมา
หมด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 หลังหมด
เหลือหน้า บนหลังคาเหรอ
โกดังน้อง
เหี้ยเกาะแตก เฮ้ย
เจ็บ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 
หลังเขามาว่ะ
อ้าวเป็นกล่องไปแล้ว โอ้อะไรไหม
ใครเป็นกล่อง
มักมักมักเขียวเป็นกล่องแล้วเหรอ
มันใช่ปกติเป็นตายวง ยิงมันเจ็บแล้วมันวิ่งออกนอกวงไปตาย
ใช่เหรอชัวร์หรือเปล่า
ตายแล้วตายแล้วผมยิงซ้ำแล้วเมื่อกี้ ตายชัวร์
ตรงนี้ตรงนี้เต็มเลย
เวียนมาลงมาทำอะไรพี่ ลงมาพี่ลงมาพี่
เฮ้ย เจ้าเบนใจเย็นดิเนาะ
เปแม่งเลย มันเที่ยว
เองรวยอย่างเงี้ย
โน่นโน่นโน่นวิ่งฉีกไปโน่นแล้ววิ่งฉีกไปโน่นแล้ว
สองตัวแล้วสองตัว
อ้าวตายวง
ตายตายวงปะ
โอ
หรือว่าโดนยิง
้เป็นศพ
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
โดนยิง
ต้องไปเข้าวงไปเข้าวง
ไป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 
ยานมา
ไปต่อไปกันต่อ
ยานมา แดน
มีรถมีรถขวานะพี่
พอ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 
มีรถขวานะ เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมขอเก็บเก็บกระสุนข้างล่างด้วยโอ้
พอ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 
โอเคโอเคพี่พี่พี่โอ้
จะเก็บไปวงจะบีบไปเลย ฮะ
<laughs>
เหี้ย
เดี๋ยวนี้เล่นได้หรือเปล่า มีขวานะรถมีรถขวานะมีรถขวานะ
มาร์คส้มผมมีนะเมื่อกี้
นี่
นี่ไงข้างหน้าเรามีเลยเอามาเลยแล้วกัน
นี่เหรอ
ยิงยิงเราเมื่อกี้นี่
ไหนแล้ว
เนี่ย
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ น็อกน็อกน็อก
ระเบิดไปแล้วพวกระเบิดไปแล้ว
ไม่ไม่เสียงหลังยังมีอีกวะพี่ตรงแถวมาร์คเหลืองอ่ะ
แฟตเตอร์แฟต
เจนทำอะไรพี่แจน
โอ้โน่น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 อยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่น
เหรอ เหรอ
ก้อนหินก้อนหินก้อนหินเออ
สวย
ผมปั๊มยาผมปั๊มยาผมปั๊มยา
เดี๋ยวรถหลัง
พี่เรียนมาได้ไหม
ได้
วะ ไอ้ไอ้
โซเดมาคอม
อยู่ข้างหน้าพี่เดี๋ยว
โซเดมาคอมเดมาคอมเดบิซอม
ไอ้เนี่ยน่ะ
ข้างหน้าเนินใกล้ๆอ่ะแถวเนี้ย หลังเนี้ย
คว้างระเบิดไปแล้ว แฟลชกระเด็ดต่อ ไป let's go ตีแฟตตีแฟต วันนี้ เอาก็ไม่เห็นอ่ะ
ตายตายตาย
อุ้ยเรียบร้อยนี่ไง
บนหลังคาบนหลังคา โหไปอีกแล้วเหรอ
แล้วจะก้าววงยังไงเฮ้ยมันโดนมันโดนมันโดนพี่จังหวะมันโดนเราต้องไปแล้ว
มีรถปะ
รถเหรอ
ก็ทิ้งแล้วข้างหลัง มีแต่มอไซค์
มอไซค์อยู่ไหนพี่
นี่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 
ไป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 
มันโดนเซตหยอดสุดเตะแล้ว
รอพี่ด้วยไป
โอ้ยพี่แดน
เฮ้ยพี่เห็นว่าหินเราอยู่ได้ไปพี่
นี่เราอยู่ในวงเราอยู่ในวง บ้ายสบายสบาย
<laughs> จิ้วๆเลย
แปดสี่ตัว
ทิมหายเลย
อยู่นี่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 นี่
แปดแล้วก็ออก
เก็บของเพื่อนอยู่
พี่แดนออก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 
ตอนนี้แล้ว
พี่แดน
ไปไม่น็อกได้ไงวะพี่เอ็นมา
ไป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 
เฮ้ยเรากินไก่อีกแล้วมันโดนวงอ่ะ
โอ้ยเอ็มเคยิงเออมันต้องวิ่งนี่วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ยไปดิไปดิไปดิ
โรตีพอชุบ
ไม่ใครยิงวะ
ตายไหมตายหงไหม
ไม่ตาย
ยังมันอยู่มันอยู่บ้านส้มพี่มันอยู่บ้านส้ม
อยู่บ้านจบ
สองตัวเอ้าหนึ่งหนึ่งเหรอ ดี
เฮ้ย
หวาน
ที่มัน
ทีหนึ่งหวานเจี๊ยบ เนี่ยเขาเห็นคนเดียวเขาจัดการเลยนะล่ะ
อหย่างวะนี่
โอ้โห
เหี้ย
เหี้ย นี่นี่สเปรย์เลย อุ้ยสเปรย์โคตรนิ่ง